คู่นี้นิกกี้เล็กพบ นิกกี้เล็กครับ ยอดสตางค์พบนิกกี้เล็ก ยอดสตางค์นิกกี้เล็ก ไอ้ใจมันก็เล่นกล้อง
มาถึงคู่ที่ห้าของรายการครับนักมวยมุมแดงยอดสตางค์อ.ปัณณวีนะครับน้ำเงินนิกกี้เล็กชิดชนยิม ทุนการศึกษามีให้ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับไปกลับ สองพันสี่ร้อย นะครับคู่นี้ ลงตัวก็ได้ที่ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย ครับ ยอดสตางค์และก็นิกกี้เล็ก จบจากคู่นี้ดู นะครับสตางค์แดงสิทธิ์น้องเล็กนะครับวันนี้เป็นมุมแดงเจอกับยอดเพชรเอก เอ็น บี มวยไทยนะครับในคู่ที่หกส่วนคู่เจ็ดนะครับเพชรสรันพรสอเทียนใจใส่กับ ข้าวเพชรเล็กสิทธิ์ผู้ใหญ่ฝ่ายลุกครับ สามยกเช่นกันครับยอดสตางค์อ.ปัณณวีมุมแดง
แต่มันบ่เคย เราบ่เคย เออนั่นละเว้ากับเราเลยเว้ากับเราเลยกันบ่เคยเอาตีกันรอดแล้วก็ไปบอกหยุดเลยเด้อเที่ยวต่อไปเลย
นิกกี้เล็กชิดชนยิมน้ำเงิน ด้วยกัน
บอกหยุดเราเรามักกับมวย
มีทุนการศึกษาให้ข้างละหนึ่งพันสองร้อยนะครับคู่นี้ไปกับสองพันสี่
ตีนบ้านเรามักคือหยังนี่เด้หยุดแล้ว บอกเราเลย ไปถ่ายรูปจ้ะถ่ายรูปมันน่ะ เอาไทยนั่นไว้ก็ได้
จบจากคู่นี้เป็นคู่ของสตางค์แดงสิทธิ์น้องเล็กนะครับต่อยยอดเพชรเอก เอ็น บี มวยไทยยิมครับเป็นคู่ต่อไป
มักแดงแต่ว่าบ่อยากเล่น เพราะทางไหนมันเป็นมวยเจ้าของอะนะ
ชอบแดงก็ต้องเชียร์ยอดสตางค์ อ.ปัณณวีนะครับชอบน้ำเงินนิกกี้เล็กชิดชนยิมครับ
แต่ว่าผมบ่เล่นซื่อๆแต่ว่าคันให้ผมเลือกผมสิเลือกมุมแดง
แข้งขวามาก่อนนิกกี้เล็กแข้งขวาทีนึง พยายามโต้ด้วยแข้งขวาคืนเหมือนกันแข้งซ้ายสลับมา ยอดสตางค์ นิกกี้เล็กแข้งขวาไว้ ขวาไว้นิกกี้เล็กแข้งขวาโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวจะเข้าเบรกเข้าแยกไปก่อน แข้งขวาต่อยขวาไว้นิกกี้เล็ก แข้งขวาทีนึงแข้งซ้ายต่อยขวาเข้ามายอดสตางค์ ยอดสตางค์แข้งขวาแข้งขวาต่อยขวาแข้งซ้ายต่อยขวา หมัดแรกแข้งแรกโต้
โอ้ถือหลายหยุดเด้ถือหลายก็หยุด
ตี ไป มาฝั่งของ
อ๋อมันตีอยู่
ยอดสตางค์
มันตีอยู่แล้ว
ที่ขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาโต้ เข้าขวาทีนึงต่อยขวายอดสตางค์ แข้งซ้ายยอดสตางค์เทียบด้วยแข้งขวา เทียบขวามานิกกี้เล็ก ฟันศอกหมัดแรกเทียบขวานิกกี้เล็ก แข้งเล็กเทียบขวาซ้ายแข้งขวาแข้งขวาโต้ต่อยขวาตามยอดสตางค์ โอ้โห แลกอาวุธแบบไม่รู้ไหนอายเนี่ยฟันศอกศอกศอกโต้ มาศอกมาศอกคืน เล่นของดีของดีผลักไปแล้วแข้งขวาต่อยขวา แข้งซ้ายต่อยขวาแข้งขวาเติม
อ้าว
แข้งขวามายอดสตางค์ แข้งซ้ายต่อยขวาแข้งขวาของนิกกี้เล็ก นิกกี้เล็กแข้งขวาต่อยขวา หมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่ครับแม่ แหลกอาวุธกันได้สนุกทีเดียวขอบคุณ
เออได้เล่นกันแล้วคู่ดิ
เคลียร์กันต่อ ยอดสตางค์ออกมานาวีมุมแดง น้ำเงินเจ้านิกกี้เล็ก แข้งมาแข้งคืนแข้งขวาต่อยขวาต่อยขวาเกี่ยวขวา ไม่ธรรมดา
แอน
เจ้า นิกกี้เล็ก
มันเป็นอ้ายบักบักอันนี้
แข้งขวาโต้
ขาวๆเป็นน้อง
ศอกขวาขึ้นมายอดสตางค์
ไปมามันจะเหมิดเด้อบักมันก็ได้เหมิดได้เด้อ เออมัน มันเหี่ยวนี่แหละมันเตะถือไร
แข้งขวาขึ้นไป
ตีมัน
ขวาตามนิกกี้เล็ก
เออ บ่บางเลย
แข้งมาขวาขวางไว้ ต่อยไหม ต่อยขวามาต่อยไปอาทิตย์ไป ต่อยขวาแข้งขวาต่อยขวา แข้งขวาไว้นิกกี้เล็ก ต่อยหมัดมา หมัดแรก โอ้โห โอ้โห ซ้ายลำตัว ขวาสูง เสียบขวาต่อยขวาอ้าวเจ้านิกกี้ แข้งขวามายอดสตางค์แข้งขวานิกกี้ เอียงซ้ายยอดสตางค์แข้งขวานิกกี้ ยอดสตางค์ แข้งขวา เสียบขวานิกกี้เล็ก นิกกี้เล็กแข้งขวาไว้ แข้งขวามายอดสตางค์ แข้งขวา ขวา เจ็บขวามา นิกกี้เล็กเสียซ้ายขวาเจ็บขวาสู้ ขวามาเจ็บขวา นิกกี้เล็ก
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น
แม่นแม่นแม่น
มวย
มวยได้บานนี่
ไอ้หนูตัวน้อยๆอย่าไปเอาเปรียบผู้จัดเอาเปรียบผู้ชม
เงินน้ำเงิน
แลกอาวุธแบบลืมเลยทีเดียว แดงยอดสตางค์ อ.ปัณณวีน้ำเงินนิกกี้เล็กชิดชนยิม ยกที่สามครับมาลุ้นเชียร์กันต่อ แข้งขวาต่อยขวาแข้งขวาแข้งขวาทีนึงนิกกี้เล็ก
เขาก็บ่เสียเปรียบกันตีกันจังซี่ ตัวใหญ่พร้อมนี่แหละเขาก็ได้
ขวามานิกกี้เล็ก ไป มากับมาเกี่ยวกับขวา เกี่ยวขวานิกกี้เล็กเกี่ยวขวา ซ้าย เกี่ยวขวา ตีได้ ตี ขวามา ขวา ที่เล็กขวา
แล้วเขา
และแทนที่จะเขาเล่นกันเกี่ยวขวา ขวาทีนึง เล็กเกี่ยวขวาแรก ตั้งมาเยอะตั้งเกี่ยวขวาเกี่ยวขวาเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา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  โอ้โห คอยจะไม่ได้ใส่ได้เยอะตัวกลาง
เตะออกเตะออกเตะออก
หมดยกที่สามครับผม
ดีตัวมันสู้ให้ป่านนี้ ว่ามันจะมาสู้กัน
รอผลใบคะแนนจากกรรมการสามท่านข้างล่างสักครู่นะครับรับใบแรก เป็นการชูชมชมชื่นใบที่สอง นะครับ
เออยกสามแบบมัน
ใบที่สามสุดท้ายครับไปได้ นะครับ ยอดสตางค์ครับ อ.ปัณณวีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ
ยอดสตางค์ชนะครับยอดสตางค์ชนะ คู่นี้ สตางค์แดงศิษย์น้องเล็กพบยอดเพชรเอก เอ็นดีมวยไทยยิม เอ็นดีมวยไทยยิม สตางค์แดงยอดเพชรเอกสตางค์แดงยอดเพชรเอก
กลับมา ลงตัวนะครับทุนการศึกษาได้ข้างละ สามพัน บาทนะครับให้กับโอปัน สตางค์แดงและก็ยอดเพชรเอก
สตางค์แดงยอดเพชรเอก
หลังจากคู่นี้
สตางค์แดงยอดเพชรเอก
นะครับเพชรสลัน ยกที่หนึ่งครับเริ่ม ถีบซ้ายไว้สตางค์แดง ขึ้นล็อกมาเติมด้วยเข่าขวาพลิก ยับแข้งขวามาแลก จะจับหนีบบ่ กรรมการเช็คเครื่องแต่งกายความพร้อมมาว่ากันต่อครับเมื่อตรวจ ความเรียบร้อยแล้วว่ากันต่อแข้งมาแข้งคืน ถีบซ้ายถีบแรก สตางค์แดงยอดเพชรเอกแข้งขวา แข้งซ้ายต่อยขวาเข้าไปสตางค์แดง ขวางหน้าไว้ วางพลิกมาเติมด้วยเข่าซ้ายสตางค์แดงพลิกขึ้นเหมือนกันเติมด้วยเข่าขวายอดเพชรเอก แลกตีเข่าขวาสตางค์แดงตีเข่าซ้าย กรรมการเก็บเปลี่ยนแค่ให้มา ถึงอาวุธเลยทีเดียวครับเกมยกแรกยกที่หนึ่งสตางค์แดงกับยอดเพชรเอกแยกซ้าย สตางค์แดงต่อยซ้ายมาถีบขวาไว้ฟันศอกขวาเข้าไปยอดเพชรเอก พลิกมาจะเติมด้วยศอก เข้าขึ้นก็หลวมแหมดีไม่โดนปลายศอก แขนขวาแล้วก่อนสตางค์แดงแหย่ด้วยซ้ายเติมด้วยหมัดขวา โดนด้วยศอกเข้าไปยอดเพชรเอก ประกบกันชุดนี้นะครับว่าเห็นหมัดหวัดอะไรไม่ได้ถนัดกรรมการแยกออกมาถีบไว้ยอดเพชรเอก นะครับแข้งขวาสตางค์แดงย่อซ้ายต่อยขวา ต่อยขวาที่ต่อยขวาแรก แข้งขวาที่แล้วแข้งขวาเต้า เย็บซ้ายต่อยขวาหมดยกแม่กำลังน่าสนุกกันจริง ยกที่สองสตางค์แดงกับยอดเพชรเอก